นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บานาน่าไอที สาขาบ้านเข้า มือถือ iPhone iPad คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ พร้อมรับประกัน สอง ปีเต็ม ฟรีของแถมอีกมากมาย บานาน่าไอทีสาขาบ้านเข้าศูนย์จำหน่ายสินค้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
Apple iPhone iPad ราคามาตรฐาน แห่งเดียวในบ้านเข้า ฉลองเปิดร้านใหม่ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน ซื้อมือถือต้องบานาน่าไอที ซื้อคอมพิวเตอร์ต้องบานาน่าไอทีซื้อโน้ตบุ๊กต้องบานาน่าไอที
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
มือถือถูกและดีต้องที่บานาน่าไอทีเท่านั้น อย่าลืมบานาน่าไอทีสาขาบ้านเข้า เปิดวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ปะโทเอ้ยก็เคยบอกมึงไปแล้วว่าถ้าไม่ชอบก็อย่าดูเก็บเพลงกูฮิตถูกบ้านตัวมาพวกมึงก็ด่ากูกูไม่สนใจแล้วเหยียดกันต่อไปโลดเห็นเอวตอนเธอโยกข้อมือขวาก็ไปแล้วอย่าบึงด่ากูไว้ระวังจะตกมาตายตอนที่เธอเด้งมันมีเสน่ห์ตรงขาลายทุกแนวเพลงมันคือสิ่งที่ท้าทายแต่พวกมึงด่าในคอมเมนต์กูไม่ต้องออกไปหา